เสียงกังวานจากเจ้ายีราฟ มึงเคยได้ยินเสียงยีราฟร้องไหม
มึงมา มึงมาครบสัตว์เลยเหรอ
ในป่าเฮ้ยมีความสุขวันนี้มีความสุขเว้ย
เฮ้ย
ชอบชอบชอบ
ได้ได้ได้
โอเค
เออ
ก็ถือว่า
เฮ้ยคืนนี้เอางี้กันเฮ้ยห้องฉันก็เต็มว่ะ
เฮ้ยแกก็นอนไง
เฮ้ยแล้วฉันไม่มีห้องอะดิ
ก็เดี๋ยวไอ้โจ๊กมึงไปนอนกับไอ้ทอง
เออไปนอนกับทอง
ไปเลยครับพาไปส่งห้องพาไปส่งห้อง
ไป
ไปไป
หนึ่งคืนผ่านไป
ผมไป casting
เอามายัง
เอามาแล้ว
มาแล้วคัดมาเรียบร้อยแล้วตัว top เลยนี่
เนี่ยเหมาะเกี่ยวกับเป็นพรีเซนเตอร์เกาะเรา
โอเคเอามาเอามาเอามา
สะเดานักแสดงหน้าใหม่
สวัสดีจ้า
นี่แม่ลูกพี่
เป็นไง
มันเออเปล่า
ไม่ใช่เป็นนักแสดงที่ผมเนี่ยไป casting แล้วคือหูแสดงการแสดงที่สุดยอดเขาอาจจะเก่งเลย
กับคุณร้องไห้ไม่ร้องไห้เป็นไหม
ได้อยู่จ้ะ
เดี๋ยวลองดิลองดิ
อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยการแสดง อุ้ย โอ้ย
เข้าไป
อุ้ยอย่าพอแล้วผมจะร้องไห้ตาม
ดีดีดี โอ้ย
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ ดีใจดิ
เย้
เฮ้ย
ร้องไห้ มึงพาไปพาไปไหนก็ไป
พี่ไม่ชอบเลย
แสดงไม่ดีเหรอจ๊ะ
ว่ามันบ้าแล้วล่ะ
แนะแนะนำภาคใต้ดีไหมจ๊ะ
ดีแนะนำก่อนนี้เลย
นับนับให้ฉันหน่อยจ้ะ
นับให้เขาหน่อย
ร้อยเก้าสิบเก้าเก้า สามสองหนึ่ง action อุ้ย การเดินเนื้อย่างดูเป็นธรรมชาติอะ
เดินให้มันเป็นผู้เป็นคนเนี่ยตายแล้ว
ยังไม่เหมือนอีกเหรอจ๊ะ
ไม่เหมือน
เอาใหม่อีกรอบมึง
กัดตัวแล้วนะจ๊ะ
กลับไปเลยดีกว่า
เฮ้ย วนกลับมาวนกลับมา
เดินเดินแบบเดินกระจับกระเฉงหน่อยเออ ไปไง
นี่มือ
ไป พาไปกายภาพบำบัดไปไป ไปหาคนอื่นมาดีกว่าไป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 
ไม่ธรรมชาติเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ธรรมชาติคือเล่นไม่เป็นเอาเลย
แล้วใครจะมาเต้นประกอบเข้าจังหวะมาเต้นเม็ดแรกให้เราดู
เม็ดเล่เม็ดเล่ โอ้ตายตายตาย
ต้องเอาเป็นคนที่เต้นได้อะ เดินได้อะ ดูเป็นธรรมชาติ
อืม เอาไอ้คนเนี้ย
พี่ ไอ้คนนี้แหละ
ไอ้ทอง
เฮ้ยมันเดินธรรมชาติดีมากเลย
เดินอย่างเงี้ยนะลูกพี่
ไปหาไอ้ตัวประกอบมาเยอะให้กูหน่อยวะไป สักสิบสักสิบกว่าคน
ตัวหลักเอานี่เหรอ
เอานี่เลยตัวหลักเอานี่เลย
ไม่ได้เล่นแล้วเหรอจ๊ะ
โอ้ยไม่เล่นแต่เดินเข้ามาแล้ว หน้าตาเป็นคนง่วงนอนเป็นคนหิวข้าวด้วยไปไปนอนต่อเลยไป
ไม่ให้โอกาสเขาเหรอ
ให้ไปแล้วเขาเล่นไม่ได้
คุณนี่เวลาผมผอมคุณไม่เคยให้โอกาสเขา
ใช่ พูดไปมึงพูดไป
คุณนี่ตัวใหญ่ อย่างนี้ไม่เป็นก็หรอก
เออมึงพูดไปมึงพูดไปพูดไปมึงชอบคนตัวเล็กๆเล็กๆเล็กเหมือนอีสาที่อยู่กรุงธนน่ะ
ชื่อแล้ว
พักหลังเปลี่ยนแนวมานะมายากล อ้วกเชียว เล่นสักอวบเชียวเอาสักขาปูเดี้ยงเชียว
เฮ้ยกลับทะเลดีกว่า
แค่ก่อนแค่ก่อน
ไปไปไป
โอเคผมไปหา
เอายังไงไปด้วย
ไปไป
ได้ได้
เหรอ
ไม่ผ่าน
โอกาสดีของแกแล้ว
เราจะได้อยู่สองก็สองไง
เอ๊ะต้องอยู่ใกล้ๆมันตลอดตลอด
เฮ้ยนี่พวกเองยังไม่หายเมาเลยแคทไม่ได้หรอก เองนั่งตากลมให้สบงสบงสบายไอ้มันนี่ ดูลักษณะแกเป็นเปล่าวะบองตรงนั้น
เป็นเป็นครับพี่
ไอ้ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนก็เพื่อนเพื่อนหนูสองคนเลยแต่ว่าหนูชอบไอ้คนนั้นไอ้ทองอ่ะ
เจ้าจริงเปล่าวะแล้วไอ้ไอ้อ้วนรู้ป่ะ
ไอ้อ้วนก็รู้หนูเป็น
ครับ
เราดูเรารู้ว่ามันชอบไอ้นั่น
มันเพื่อนฉันแล้วก็มันนี่กำลังจับคู่ให้มันอยู่
เฮ้ย พามันออกเรือนะออกเรือไปทะเลสองคนมันเป็นไปสองคน
เออเอ๊ะมันก็ตาม
ใช่เดี๋ยวเขามาทำไม
จัดคู่ให้เขา
ว่าไงวะ
ไอ้ทองไอ้น้องนี่นี่พี่เป็นเจ้าของหาดที่นี่นี่เรือพี่เฮ้ยถ้าอยากนั่งเล่นรับลมได้นะเอาไปเลยสบายเลย
ทองไปดีกว่า
เออไป
เฮ้ยได้เพื่อนได้เพื่อน
ไปไปไปเฮ้ยเราไม่ไปด้วยกันเหรอเฮ้ยไปด้วยกันดิ
เฮ้ยอยู่งี้
เทสเทสหน้ากล้อง
เทสหน้ากล้องกับพี่เขา
อยู่กลางทะเลแต่ใจเซเพราะเธอ
นู้นเขาเขียวอะไรอ่ะ
ต้นไม้
ไม่ใช่เกาะเหรอ
ไม่ใช่เกาะไม่ใช่เกาะ
เออมีความสุขอยู่ด้วยกันนะทอง
เฮ้ย
มันมองไม่เห็นวิวอ่ะอยากเห็นวิว
ทำไมต้องเกาะพี่วะ
ก็มันกลัวมันมันยกมันคลื่นไง ทองทองระวังระวัง ไปทองทองทอง เฮ้ยช่วยด้วยไอ้
ไปลากมาไปลากมาไปลากเข้าฝั่งมาเร็ว
โจ๊ก ไอ้โจ๊ก เดี๋ยวเป็นหวัดถอดถอดถอดเดี๋ยวปอดบวม
จะไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ้าว
เออ
เฮ้ย
จมน้ำแล้วเนี่ย
ผายปอดเพื่อนเคยผายป่ะ
ไม่เคยทำไงวะ ทอง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ทอง
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้โจ๊ก
นี่สรุปแล้ว แกเป็นใช่ไหม
มันเป็นอยู่แล้วเอ็งดูไม่รู้หรือวะ
ฉันฉันเป็นอยู่แล้ว
ไอ้โจ๊กมันแอบชอบแกตั้งนานแล้วไอ้ทอง
เออ
พรุ่งนี้บ้านมึงไฟไหม้ กูจะปิ้งแม่มึง
เกี่ยวอะไรกับกูอะ
มึงเอาไปไปเขาเรียกอะไรอะเขาเรียกอะไรพ่อสื่อแม่ชัก
เฮ้ยก็คนมันชอบทำไงวะมันก็เพื่อนเรา
ฉันไม่ชอบไง
แต่ว่าฉันชอบทองนะ
เฮ้ยอย่า
แต่ว่าแต่ฉันฉันอะ
พรุ่งนี้มึงออกจากประเทศไทยเลยนะ
มึงเก็บกดอะไรวะเนี่ยไปสั่งให้เขาออกจากประเทศเนี่ยมีใครสั่งให้มึงออกจากบ้านไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่เรียนนะพรุ่งนี้ปิดเรียนเลย
โอ้โห
หัวเราะเยาะอย่างเงี้ยไม่ชอบนะ
เฮ้ยยังไงมันก็เพื่อนเราอะ
เฮ้ยอย่าแตะเนื้อต้องตัวเขา ตัดขาดความเพื่อนกันเลย
เฮ้ย
มึงกับกูไม่ต้องคุยกันสิบปี
ทอง
ไม่ต้องเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยแต่ฉันรักรักนายนะ
เฮ้ยอย่าจับ กูจะซื้อน้ำทะเลพัทยาเอาไปใส่บ้านมึงให้บ้านบ้านมึงท่วม
พี่โบ
เฮ้ยไอ้ทอง
จำไว้เลย
ยังไงมันก็เพื่อนเรา
เลิกคบกัน
ที่ผมไม่รู้จักอะไรกับคุณนะแต่ผมว่าเขารักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจทำไมคุณคุณตัดความสัมพันธ์แบบนี้
ผมไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกัน
คุณยังไม่ลองเลยคุณจะรู้ได้ไง
ตัดขาดเลยไม่ต้องมายุ่ง
ไอ้ทอง
ไม่ต้องมาจับ
เฮ้ยมันเพื่อนไอ้ทอง
ทอง
ทอง เฮ้ย
เอาไงดีฉันไม่น่าเปิดเผยตัวเองเลยแอบรักเขาก็ดีแล้ว
เฮ้ยความจริงก็คือความจริงยังไงมันก็เพื่อนเรา
ไปตามหาคนที่เรารักสักวันนึงมันต้องเห็นอกเห็นใจเรา
งั้นลองอีกสักครั้งไหม
เชื่อพี่เชื่อพี่ไปไป
คุณครับนะ
ไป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 
นายไม่ไปด้วยเหรอ
ไปด้วยสิไป
เลยสอบที่ขอนแก่นสอบที่อุดร อย่างของจอพมุกดาหารก็สอบที่จอพมุกดาหารเนี้ยค่ะฝั่งฝั่งของครูนะจอพลพบุรีก็มี pre-test ค่ะวันนี้เข้าไปเลยค่ะอ่าโอเค ใครที่ยังไม่สมัครนะคะ ดูนี่ โครงการนี้นะคะใครที่ยังไม่สมัครสมัครเสาร์อาทิตย์นี้อยู่กับผู้ปกครองให้เรียบร้อยนะคะ โดยที่เข้าไปสมัครที่นี่ โดยที่เข้าไปสมัครที่นี่โอเคไหม โดยที่ไปสมัครที่นี่แล้วทีนี้เนี่ยสนามสอบ สนามอ่า คุณธัญญาอ่าครูเก้า สวัสดีครับครูก้าวจอพอชลบุรีมี pre-test pre-test ทั่วประเทศนะคะ โอ้โห สองบาทให้ครูสุดท้าย ขอบใจนะ จี๊บ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าวันที่ ห้า กรกฎาคมเรามาเฉลยข้อสอบ เอส เอ็ม ที นี้กัน อ่ะ ใครยังไม่ ใครยังไม่สมัคร ที่นี่เลย สอบวันไหน สอบวันที่ ห้า กรกฎาคมเนาะ อ้าว ไลฟ์ตอนไหน สองทุ่ม เป๊ะเลย ผ่านไปแล้ว สามสิบ นาที ไม่ใช่ครูไม่ได้สองทุ่มเป๊ะหรอก ระดาครูกว่าจะตั้งค่านู่นนี่นั่น วันนี้ดูเป็นหน้ามืดๆ เพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้ เซ็ตผมหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ครูเปลี่ยนขาตั้งกล้องใหม่ให้สูงขึ้นด้วย อืม พี่เทสต้องเตรียมอะไรคะ มา เตรียมความรู้อะไรกันดีกว่า ดีไหม เตรียมความรู้อะไรกันดีกว่า อ่ะ ใครสมัครสอบแล้ว ยกมือ ทำพิมพ์อมอีโมจิ ยกมือมาหน่อย ยกมือ ใครสมัครสอบเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย แสกกลางยังโดนเทปัดเป๋จะเหลืออะไร ทำไมอ่ะ ตัดผมใหม่นะเนี่ย รู้ป่ะ มันสั้นลงนะเนี่ย ถึงได้กล้าปล่อยผมไม่เซ็ตอ่ะ กลัวข้อสอบ อ้าว มันไม่กัดรู้หรอก อ้าว ยกมือกันแล้ว อุ้ยปสี่ยกมือ เอื้อปสี่ก็มา เอื้อ อ้าว คุณแจ็ค สมัครแล้ว อ้าว เร็วเร็ว ใครสมัครอีกเร็ว ยกมือกันใหญ่ โอเค งั้นเรื่องเรื่องของการสมัคร ผ่านแล้วนะ สอนสมัครหน่อยได้ไหมคะ โอเค เอาให้ครูทำไหมเนาะ เอาให้ครูทำไหมเนาะ อ่า เมื่อกี้เนาะ มาพิมพ์คำว่า P C H H H ปึ๊บ สมมติ P C H H H ก็เข้า อันแรกมันจะเป็น P C H H H admission อันนี้งานรับสมัครนักเรียนนะ รับสมัครนักเรียนมหนึ่ง แล้ว มันจะมี คำว่า ประกาศรายชื่อนักเรียน อ้าว มันไม่ได้ฮะ มันต้องเป็น เอส เอ็ม ที อ่ะ พิมพ์ว่า เอส เอ็ม ที P C H H H อ่า โอเค P C H H H เนี่ยนะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ ถ้าเกิดว่าไลฟ์ครูดับคือดับ ถ้าไลฟ์ครูดับคือเขาไม่ให้เราโชว์อันอื่น อ่ะ พร้อมยัง มีเพื่อนยังทำไม่ได้ สมัครสอบก็ เนี่ยนะ ที่เขาพิมพ์ไว้อย่างนี้นะ เมื่อกี้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะ แค่ S M T P C H H H เนี่ยนะ ออกเสียงแทบจะไม่ทัน ทำไมครูต้องรีบแย่งกลัวใครแย่งพูด อ่ะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ เข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บ กดสมัครสอบ กดสมัครสอบแล้วเขาก็จะบอกว่าคุณกำลังศึกษาอยู่ในชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ใช่ไหม ถูกต้อง สามารถชำระเงินได้เนาะ เลือกสนามสอบได้หนึ่งสนามเท่านั้นนะ รางวัลการสมัครแข่งขันจะแยกตามศูนย์สอบให้อัปโหลดได้เนาะ รูป รูปก็คือรูปบัตรประชาชนนักเรียน และก็หลักฐานการชำระเงิน ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนา อีกไม่กี่วันแล้วนะ สมัครสอบ แล้วก็การสมัครสอบครั้งนี้ไม่ส่งผลใดๆต่อการสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนชั้นม หนึ่ง ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์นะ ติ๊กให้หมด ผ่าน จากนั้น จากนั้นยังไงต่อ ก็จะมาเป็นอันนี้ เออ จากนั้นก็จะมาเป็นอันนี้ ก็กรอกรายละเอียดทั้งหมด แล้วมันจะมีสำคัญคือตรงนี้เห็นไหม จังหวัดของโรงเรียนที่กำลังศึกษา เพราะฉะนั้นเรื่องของจังหวัดของโรงเรียนที่กำลังศึกษา มันจะทำให้หนูถูกฟิกไว้ทันทีว่าหนูจะเข้าจอพออะไร ถูกฟิกด้วยจังหวัดของโรงเรียนที่หนูกำลังเรียน ไม่ใช่จังหวัดที่เกิด ไม่ใช่จังหวัดที่อาศัย ไม่ใช่จังหวัดภูมิลำเนาพ่อแม่ ไม่ใช่ ดังนั้นวันนี้มีผู้ปกครองโทรมาปรึกษาเรื่องย้ายโรงเรียนจริงๆ ลูกอยู่ป สี่ ค่ะ ตอนนี้อยู่ปทุม แต่อยากจะให้ไปอยู่กำแพงเพชร ก็เลยบอกว่าย้ายลูกตอนป หก เทอมหนึ่งก็ได้ค่ะทัน เขาจะย้ายจริงๆ เขาจะย้ายไปกำแพงเพชร แล้วก็มั่นใจว่าลูกต้องติดจอพอกำแพงเพชร แต่ก็เลยต้องบอกว่าเดี๋ยวนะคะ น้องจะอยู่กำแพงเพชร ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าจอพอกำแพงเพชรจะเปิดทันไหม เนี่ย นักเรียนก็บอก อ่ะ สมมุติว่าของครูอยู่ขอนแก่นเนาะ แล้วของครูก็เป็นโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น อนุบาลขอนแก่น เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาให้เลือกเห็นไหม ว่ามีโรงเรียนอะไร อ๋อ เป็นโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น กำลังศึกษาอยู่ป ห้า แล้วกัน เห็นไหม มันจะบันทึกไว้แค่อย่างเงี้ย มันจะไม่ให้เราทำอย่างอื่นน่ะ เขาจะ เขาจะค่อนข้างที่จะให้เราเลือกเฉพาะที่เขามี เขาไม่ได้ให้เราไปพิมพ์อะไรที่หนูอยากจะไปสอบจังหวัดนู้นนี้นั้นมากมายอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของจังหวัดที่สอบ อืม สนามที่สอบนะคะ จอพอเชียงรายกับลำปางมีชุดอุ่นด้วยจริงเหรอ เหรอ ชุดวอร์มปะคำว่าชุดอุ่นน่ะ เขามีชุดวอร์ม จอพอมีชุดวอร์มนะคะ ใช่ไหม พี่จอพอเชียงรายและพี่จอพอลำปางอยู่ไหมคะ ช่วยตอบน้องหน่อยชุดอุ่นคืออะไร เร็ว อ่า สมัคร เออ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แชร์ด้วย เออ แล้วก็ขอบคุณที่ให้หัวใจอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณจริงๆ จากใจ อ่ะ เนี่ยคือการสมัครเนาะ ก็กรอกรายละเอียดแล้วก็สร้างบัญชีผู้ใช้งาน แล้วพอเราสร้างบัญชีผู้ใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะต้องเข้าใช้ระบบ เข้าใช้ระบบตรงนี้อีกทีหนึ่งด้วยรหัส